ทางด้านของรองเลขาสปสช.ฮะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศครับก็บอกว่าตั้งแต่มีการปลดล็อกเนี่ยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ก็คือชุดตรวจด้วยตัวเองเนี่ยที่ไปซื้อตามร้านขายยานะครับที่ชุดละ300
ครับ
กว่าบาทเนี่ยเอามาตรวจเองที่บ้านคนก็สงสัยบอกว่าเอ๊ะฉันตรวจแล้วเจอเนี่ยฉันจะเอาผลตรงนี้อ้างอิงเลยได้ไหมนะครับ
อืม ครับ
ท่านบอกครับว่าพอหลังจากที่ใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วก็คนก็ใช้วิธีการนี้ไปเยอะนะครับรวมถึงการตรวจเชิงรุกของหน่วยงานต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาก็ใช้ระบบ
ครับ
Antigen Test Kit ด้วยนะครับ
อืมใช่ๆ
ถ้าตรวจแล้วเป็นผลบวกปุ๊บก็ค่อยตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็มีประเด็นนะจากคนที่ผลตรวจเป็นบวกแล้วก็ต้องการใบรับรองแพทย์ เพื่อที่จะไปเคลมกับประกันซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยบริษัทแต่ละบริษัทก็มีเงื่อนไขต่างกันขณะที่ในส่วนของหน่วยบริการสาธารณสุขครับบางหน่วยก็ออกให้บางหน่วยก็ออกให้ทางออนไลน์หรือบางหน่วยงานไม่ออกให้
อืม อืม ครับ
ก็เพราะว่าในส่วนของการตรวจเชิงรุกเนี่ยมีบุคลากรจากหลายหน่วยงานนะครับมาให้บริการนอกสถานที่ตั้งก็มีประชาชนโอ้โหเฮโลกันมาเป็นจำนวนมากแล้วครับมาตรวจแล้วก็ตรวจเสร็จก็สอบถาม
อืม
ไปยังหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อขอใบรับรองแพทย์ซึ่งบางกรณีบริษัทประกันครับเขาก็มีเงื่อนไขอย่างที่คุณนันทคมบอกว่าเฮ้ยเอาแค่ผลตรวจมาไม่พอนะต้องมีตราประทับหน่วยงานนี้ด้วย
อืม ครับ
ทำให้ต้องการใบรับรองแพทย์แบบมีตราประทับก็จะต้องโอ้โหเดินทางไปต้นทางของหน่วยงานนั้นเลยนะครับโรงพยาบาลนั้นหน่วยงานนั้นคือที่ผ่านมาสปสช.เนี่ยก็รู้แล้วล่ะว่าโอ้โหตรงนี้มันมีปัญหาครับก็ได้ร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆในการตรวจวัดโควิดเชิงรุกด้วยชุดตรวจ
ครับ
ATK หรือว่า Antigen Test Kit ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ตรวจเชิงรุกที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็มีประชาชนที่รับการตรวจไปขอใบรับรองแพทย์กับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อนำไปเคลมสิทธิประโยชน์ในการประกันภัยต่อไปครับท่านบอกครับว่าลักษณะนี้ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับว่าผู้ทำประกันไม่มีความจำเป็นต้องไปขอใบรับรองแพทย์แต่อย่างใดเนื่องจากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ครับได้ออกคำสั่งแล้วครับเป็นคำสั่งนายทะเบียนที่ 45/2564 เรื่องการใช้เอกสารประกอบการจ่ายผลประโยชน์ตามกรมธรรม์โควิด -19 สำหรับประกันชีวิต และคำสั่งนายทะเบียนที่ 46/2564 เรื่องการใช้เอกสารประกอบการจ่ายผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 นะครับสำหรับบริษัทประกันวินาศภัยเนี่ยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ระบุครับว่าให้บริษัทใช้เอกสารการตรวจพบเชื้อโควิด -19 ที่สามารถยืนยันตัวตนของผู้ที่ได้รับการหาตรวจเชื้อได้จากห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยใช้วิธี RT-PCR แทนใบรายงานหรือรับรองจากแพทย์
ครับ
สำหรับการจ่ายผลประโยชน์ตามกรมธรรม์โควิด -19 กรณีที่ผู้เอาประกันเจ็บป่วยหรือตรวจพบโควิด -19 เป็นจำนวนเงินที่กำหนดก็แบบว่าเจอจ่ายจบพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาท่านไปตรวจท่านก็จะมีผลตรวจมาแล้วใช่ไหมครับผลตรวจแบบวงเล็บ
อืมใช่ใช่
RT-PCR ด้วยนะครับไม่ใช่ Antigen Test Kit
อืมผ่านแลบมา แล้วอะ ครับ
คือถ้าเป็น RT-PCR ปุ๊บเนี่ยท่านนำผลใบนี้จะออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยที่เป็นกระดาษเนี่ย
ครับ
ไปยื่นได้เลยไม่จำต้องไปขอใบรับรองแพทย์ในการเคลมประกันแล้วนะครับ
อืม ครับ
ผลตรวจ RT-PCR นะฮะย้ำ
อืม
RT-PCR สามารถเอาไปเคลมประกันได้นะครับท่านก็บอกครับว่า อ้างอิงตามประกาศนี้ครับทำให้ใบรับรองแพทย์เนี่ยไม่มีผลในการเอาประกันอีกต่อไปไม่ต้องไปขอแล้วครับ
อืม
ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนเนี่ยผู้ได้รับการตรวจคัดกรองโควิด -19 ด้วย Antigen Test Kit ทราบครับโดยหลักการแล้วเมื่อตรวจ Antigen Test Kit เป็นบวกปุ๊บเนี่ย
อืม
ทางเจ้าหน้าที่จะตรวจด้วย RT-PCR ซ้ำเพื่อยืนยันผลอยู่แล้วครับดังนั้นสามารถนำผลตรวจ RT-PCR ไปเคลมประกันได้โดยที่ไม่ต้องขอใบรับรองแพทย์อีกต่อไปครับ
ครับ
ส่วนผู้ที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ตั้งแต่แรกก็ยิ่งไม่มีปัญหาครับเอาไปเคลมประกันได้เลยครับ
อืม